เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาและผู้ที่สงวนคำแปรยติครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องแจ้งฝ่ายโสตนิดนึงครับว่าฝ่ายโสตพร้อมสำหรับสไลด์ที่ผมเตรียมไว้หรือไม่ครับเพราะว่าสิ่งที่ผมแปรยตินั้นถ้าไม่ใช้สไลด์ผมไม่สามารถอภิปรายได้แน่นอนครับ ท่านประธานครับมาตรานี้เอาลงก่อนได้นะครับโอเคพร้อมแล้วขอบคุณมากครับ ท่านประธานครับมาตรานี้เป็นมาตราที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ผมกดดันอย่างยิ่งเพราะว่าท่านรังสิมันต์โรมโหมโรงมาได้อย่างยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ ท่านประธานครับเมื่อครั้งการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นที่มาในการแก้ไขพรป.ฉบับนี้เนี่ยสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยที่ลงมติในครั้งนั้นก็กล่าวว่าเพื่อให้เราเนี่ยมีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมแก้ปัญหาความวุ่นวายที่เกิดในการเลือกตั้งเมื่อปี 62 แล้วผมคิดว่ามาตรา 128 ของพรป.เลือกตั้งนี้คือที่มาของปัญหานั้นครับ ปัญหาที่ว่าก็คือคำที่เราได้ยินกันประจำว่าสสปัดเศษครับ ผมต้องขออภัยและก็ย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้มีปัญหาใดๆกับสสพรรคเล็กทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ท่านประธานผมอยากให้ดูในสไลด์นี้ครับและเราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนครับว่าความหมายของสสปัดเศษคืออะไร บนข้อสมมุติที่ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง35ล้านคนครับในการเลือกตั้งปี 62 เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและความคาดหวังของประชาชนคือทุกๆ 70,000 คะแนนจะเท่ากับสส1ที่นั่ง และเหตุที่ทำให้มีปัญหาคือกลับมีพรรคนับ10พรรคที่ได้คะแนนต่ำกว่า 70,000 และต่ำที่สุดคือได้เพียง 35,000 คะแนนแต่กลับได้สสในสภา1ที่นั่งครับ และในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่ผ่านมาครับ ในเมื่อเจตนาของผู้ยื่นร่างเนี่ยต้องการให้เป็นระบบคู่ขนานหรือ MMM แปลว่าเจตนารมณ์ของร่างรัฐธรรมนูญนี้นั้นทุกๆ 350,000 คะแนนจะเป็นเท่ากับสสบัญชีรายชื่อ1ที่นั่งครับ ถึงตรงนี้สิ่งที่ผมจะบอกท่านประธานก็คือเราต้องเข้าใจให้ตรงกันครับว่าสสปัดเศษเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของกติกา MMP MMA หรือ MMN ครับ และไม่ใช่เรื่องของคะแนนหลักหมื่นหรือหลักแสนครับ แต่เป็นเรื่องที่ว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยคะแนนของพรรคที่ได้สสเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างจากเจตนารมณ์ของกฎหมายและความคาดหวังของประชาชนมากน้อยเพียงใด ซึ่งจะมีสสปัดเศษหรือไม่มีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะร่างมาตรา 23 นี้อย่างไรครับ ผมลองเอาร่างของกรรมาธิการไปใช้กับคะแนนที่เกิดขึ้นจริงในการเลือกตั้ง2ครั้งครับท่านประธาน สไลด์ถัดไปครับ ครั้งแรกคือปี 54 ครับท่านประธานครับถ้าเราเอามาตรา 23 ของร่างของกรรมาธิการไปใช้กับคะแนนเลือกตั้งปี 54 คำนวณสสและปัดลงเป็นจำนวนเต็มตามวงเล็บ 3 ในภาพนะครับจากนั้นเติมสสให้พรรคที่มีเศษมากที่สุดตามวงเล็บ 4 อีก 8 ลำดับตามคอลัมน์สีเขียวครับผลลัพธ์จะเป็นไปตามภาพครับ ทีนี้ครับตามคะแนนที่เราเห็นเนี่ยนะครับการเลือกตั้งในครั้งนั้นเนี่ยเจตนารมณ์คือทุกๆประมาณ 325,000 คะแนนจะเท่ากับสสบัญชีรายชื่อ1คน แต่ผลที่เกิดขึ้นครับคือจะมี4พรรคที่คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์แล้วได้สสบัญชีรายชื่อ 280,000 อย่างพรรครักสันตินี่อาจจะยังพอรับได้ครับ แต่ตัวอย่างอย่างพรรคมหาชนครับ 133,000 คะแนน 41.11% ของคะแนนเกณฑ์ครับ แต่ได้สสบัญชีรายชื่อ1คนครับ ยังไม่พอครับถ้าเราไปดูสีแดงครับพรรคชาติพัฒนาได้เกือบ 500,000 คะแนนเยอะกว่าพรรคมหาชนเกือบ4เท่าตัวครับ แต่พรรคมหาชนได้บัญชีรายชื่อ1คนชาติพัฒนาได้2คนครับ แบบนี้เราไม่เรียกสสปัดเศษหรอครับ สไลด์ถัดไปครับ และถ้าเราเอาร่างของกรรมาธิการครับไปใช้กับคะแนนเลือกตั้งปี62ครับผลคือเราจะมี3พรรคครับที่ได้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์แต่ได้สสบัญชีรายชื่อ1คน และต่ำที่สุดครับพรรคที่ได้คะแนนเพียงแค่ 38% ของเกณฑ์กลับได้สสครับนี่หนักกว่าปี62ที่เราด่าสสปัดเศษนะครับ 38% เท่านั้นนะครับ ยังไม่พอครับจากแบบจำลองนี้ครับสีแดงครับพรรคเพื่อชาติที่ได้คะแนนมากกว่าพรรครักผืนป่า 3.11 เท่าแต่ได้สสเท่ากันครับ หนักกว่านั้นครับพรรคชาติไทยพัฒนาครับที่ได้คะแนนมากกว่าพรรครักผืนป่า 5.82 เท่าตัวกลับได้สสตามร่างนี้แค่2คนครับพรรครักผืนป่าได้1คนต่างกันเกือบ6เท่าครับท่านประธานแต่ได้สสต่างกันแค่คนเดียวครับ แบบนี้เรียกสสปัดเศษหรือเปล่าครับ และที่ผมต้องบอกว่าร่างนี้ไม่รอบคอบนะครับเพราะสไลด์ถัดไปครับ เพราะว่ามาตรานี้เนี่ยถูกยกมาจากกฎหมายลูกที่ใช้ในการเลือกตั้ง54จริงๆครับ และในการเลือกตั้ง54คะแนนที่ปรากฏขึ้นจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่าในการเลือกตั้งครั้งนั้นมีพรรคที่ได้คะแนนเพียงแค่ 39% ของเกณฑ์แต่กลับได้สสบัญชีรายชื่อ และกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ไม่ได้หยิบยกสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมาพิจารณาครับว่าร่างนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไม่ ผมต้องอธิบายแบบนี้ครับท่านประธาน วิธีการเติมสสให้พรรคที่ได้เศษมากที่สุดเนี่ยมันใช้ไม่ได้ทางคณิตศาสตร์โดยสิ้นเชิงครับ ในกรณีที่เราเติมให้เพียงแค่1-2 คนเนี่ยมันยังพอรับได้ครับ แต่ในสภาพการเมืองปัจจุบันที่คำนวณออกมาแล้วเราอาจจะต้องเติมสสที่ขาดไปมากอาจจะถึง10คนเนี่ยผมต้องขออภัยครับที่ต้องใช้คำว่านี่มันเป็นวิธีที่มักง่ายมากครับ เพราะมันจะทำให้เจตนารมณ์จากคะแนนเสียงของประชาชนถูกบิดเบือนไปหมดแล้วผมรับประกันเลยว่ามันจะนำมาซึ่งปัญหาในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอนครับ มาถึงร่างที่ผมแปรยติไว้ครับท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปครับ อาจจะซับซ้อนเล็กน้อยครับทุกท่านสามารถเปิดในรายงานอ่านร่างแปรยติของผมได้ครับ ผมอธิบายคร่าวๆแบบนี้ครับและนำไปใช้กับคะแนนที่เกิดขึ้นจริงในปี54ครับการคำนวณและปัดลงเป็นจำนวนเต็มในวงเล็บ3เหมือนกับร่างกรรมาธิการครับแต่หลังจากที่ปัดลงแล้วเมื่อเราได้สสรวม92คนตามภาพนี้ครับเราจะยังไม่เติมให้อีก8คนให้กับพรรคที่เศษสูงสุดครับ แต่เราจะใช้วิธีปรับสัดส่วนตามวงเล็บ4ที่ผมว่างร่างเอาไว้ครับโดยเอาตัวเลขของทุกพรรคตามวงเล็บ3คูณด้วย100คือจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่จะต้องมีทั้งหมดและหารด้วย92ตามผลลัพธ์ที่ได้ตัวเลขสีเหลืองด้านล่างครับ หลังจากนั้นเมื่อเราปัดลงอีกครั้งตามวงเล็บ4/1ถึงตรงนี้โดยธรรมชาติของคณิตศาสตร์ตัวเลขรวมด้านล่างจะเหลือเพียงแค่3กรณีเท่านั้นครับ กรณีแรกตามภาพคือได้101คนครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะใช้วิธีตัดสสบัญชีรายชื่อ1คนออกจากพรรคที่มีเศษตามตัวเลขในวงเล็บ4ต่ำที่สุดตามเนื้อหาในวงเล็บ4/3ครับ กรณีที่2คือถ้าคำนวณเสร็จแล้วได้99คนครับเราจะทำการเติม1คนที่เหลือให้พรรคที่มีเศษตามวงเล็บ4สูงที่สุดตามเนื้อความในวงเล็บ4/2ครับ และสไลด์ถัดไปครับและในกรณีที่3ครับ คือคำนวณแล้วได้100คนพอดีเป๊ะตามแบบจำลองที่ผมนำร่างแปรยตินี้ไปใช้กับคะแนนจริงในปี62ครับถ้าเป็นกรณีนี้เราก็จะคำนวณเสร็จสิ้นตั้งแต่วงเล็บ4/1ครับ ผลลัพธ์2ประการที่จะเกิดขึ้นครับท่านประธาน ก็คือสสที่ขาดไปในการคำนวณครั้งแรก8 9คน10คนก็ตามเนี่ยนะครับจะถูกเติมผ่านการคำนวณโดยปรับสัดส่วนที่สัมพันธ์โดยตรงกับคะแนนจริง พรรคที่ได้สัดส่วนมากกว่าก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการเติมสสมากกว่าตามลำดับไป ไม่ใช่การเติมเรียงตามเศษทศนิยมเป็นเกือบ10พรรคที่มันสเปะสปะเหมือนการสุ่มแรนดอมครับ แล้วมันจะทำให้สสเนี่ย สัดส่วนผิดเพี้ยนไปจากคะแนนจริงครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากร่างของผมจะทำให้จำนวนสสบัญชีรายชื่อใกล้เคียงกับสัดส่วนคะแนนของพรรคการเมืองมากกว่าอย่างแน่นอน และประการถัดไปครับขอสไลด์สุดท้ายครับ ถึงแม้ว่าทั้งสองแบบจำลองจะไม่มีพรรคที่คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์ที่ได้สสและได้สสเลยนะครับในร่างนี้แต่ร่างของผมไม่ได้ปิดประตูพรรคเล็ก 100% ครับ ตามภาพนี้ครับสมมุติว่าพรรครักสันติได้คะแนนเยอะกว่านี้สักประมาณ 20,000 คะแนน 30,000 ต้นๆครับเกือบจะถึงเกณฑ์ที่ 325,000 เนี่ยพรรครักสันติเมื่อคำนวณตามวงเล็บ4แล้วพรรครักสันติจะได้สสบัญชีรายชื่อ1คนทันทีครับ ดังนั้นร่างนี้ยังเปิดโอกาสให้กับพรรคที่ได้คะแนนใกล้เคียงกับเกณฑ์ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายยังมีโอกาสที่จะได้สสอยู่ ปิดสไลด์ครับ ผมขอสรุปแบบนี้ครับท่านประธาน จุดยืนของพรรคก้าวไกลในวันนี้ครับเราย้ำมาตลอดว่าเราพร้อมสู้ในทุกกติกา ถึงแม้ว่าตอนแก้รัฐธรรมนูญเราจะเสนอพูดแล้วพูดอีกครับว่ากติกาบัตร2ใบคำนวณแบบ MMP นั้นยุติธรรมกับทุกคะแนนเสียงและเหมาะสมกับบริบทของการเมืองไทยในปัจจุบันมากที่สุดแต่ในเมื่อการลงมติในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนั้นเราแพ้ครับ และครั้งนี้เรามีความเห็นว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญในปัจจุบันมันสอดคล้องกับการคำนวณหารร้อยแบบคู่ขนานมากที่สุด เราจึงยื่นร่างแบบหารร้อยและแปรยติแบบหารร้อยเอาไว้ ซึ่งท่านสมาชิกท่านอื่นจะเห็นแตกต่างกัน ก็ไปว่ากันในเรื่องของการลงมติครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าเจตนารมณ์ของระบบเลือกตั้งแต่ละแบบนั้นมันไม่เหมือนกันครับและปัญหาสสปัดเศษนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราใช้ระบบ MMA ครับ หรือ MMP ก็ตามครับเพราะไม่ว่าจะใช้ระบบใดก็เกิดปัญหานี้ได้ถ้าการตรากฎหมายลูกไม่รอบคอบเพียงพอแต่ก็ป้องกันได้เช่นกันในทุกระบบหากเรารอบคอบเพียงพอ ดังนั้นวันนี้เมื่อเป็นระบบคู่ขนานมันก็ต้องเป็นระบบคู่ขนานที่ดีที่สุดเพื่อให้เราได้ผู้แทนราษฎรที่ตรงตามเจตนารมณ์ของระบบเลือกตั้งที่เราเลือกมากที่สุด ซึ่งผมก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าร่างของกรรมาธิการที่ใช้บทบัญญัติเดียวกับการเลือกตั้ง54นั้น มันเกิดสสปฏิเสธให้เห็นมาแล้ว และหากรัฐสภาลงมติให้ร่างของกรรมาธิการผ่านสภาและถูกนำไปใช้และเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งผมรับประกันไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆครับ มันจะทำให้การแก้พรป.ครั้งนี้ไม่ได้แก้ปัญหาใดๆเลยและมันจะเป็นอย่างที่ท่านประธานกรรมาธิการว่าไว้ครับ มันจะเป็นแค่การทำให้พรรคบางพรรคได้เปรียบพรรคบางพรรคเสียเปรียบเท่านั้นเองครับ และถึงตอนนั้นเรากล่าวโทษใครไม่ได้แบบก่อนเลือกตั้ง62อีกแล้วครับเพราะรัฐสภาแห่งนี้เป็นคนผ่านร่างกฎหมายนี้ไปเอง ผมจึงขอยืนยันคำแปรยติของผมเพื่อให้มีการลงมติในขั้นตอนต่อไปครับขอบคุณท่านประธานครับ